คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม บำรุงหนวดเคราผมจรให้ดกดำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเรื่อง คุณเต๋าสัปเหร่อ CF นะคะ อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเต๋า
ครับ สวัสดีครับพี่ออม
สวัสดีค่ะ คุณเต๋าสบายดีนะคะ
อ่าสบายดีครับผม
วันนี้เรื่องที่คุณเต๋าเตรียมมาให้กับพวกเราคืนเผาผี Ghost Night กับเรื่องที่มีชื่อว่าพานพบประสบหลอน เรื่องนี้เป็นยังไงคะคุณเต๋าเชิญเล่าได้เลยค่ะ
ก็เรื่องนี้มันก็ผ่านมานานแล้วนะครับพี่ออมประมาณต้นเดือนที่แล้วครับผม
ค่ะ
ทีนี้ผมมีโอกาสได้ออกไปทำโรงทานอยู่วัดหนึ่งครับผมอยู่ต่างจังหวัด ก็ขับรถไปประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงได้ครับ วันนั้นก็ออกช่วงเย็นหน่อยนึงไปถึงวัดก็ค่ำ
ค่ะ
ก็ไปเตรียมของครับ เตรียมของธรรมดาแล้วทีเนี้ยพอเตรียมของเสร็จก็ประมาณสองสามทุ่มครับ ทีเนี้ยลืมซื้อน้ำมันพืชเพราะว่าผมไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
ก็ขับรถออกจากวัดครับผม ตอนนั้นวัดก็เปิดไฟสว่างดีๆนี่แหละครับ ขับออกมาไม่ถึงหนึ่งกิโลครับผม
ค่ะ
เจอตายายคู่หนึ่งเดินอยู่ข้างทาง
อืม
ผมก็จอดถามเลย ตายายไปไหน เขาบอกว่ากำลังจะกลับบ้านลูก
ค่ะ
แล้วไปไหนมาเนี่ย พอดีไปช่วยงานที่วัดนั่นแหละ พอดีมันเสร็จค่ำตาก็พากวาดนู่นกวาดนี่อยู่ยายก็ทำนู่นทำนี่มันค่ำก็เลยพากันเดินกลับ
อืม
ผมเลยไม่เป็นไรขึ้นรถกับผม เดี๋ยวผมไปส่ง
ค่ะ
แกเลยว่ามันมันไกลอยู่นะลูกขึ้นเลยครับเดี๋ยวผมไปส่ง เขาก็ขึ้นมานั่งเบาะหลังครับเพราะรถผมเป็นสี่ประตูนะครับผมก็ให้เขานั่งเบาะหลังไม่ให้นั่งหลังกระบะนะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็นั่งเงียบกันทั้งคู่เลยครับไม่คุยกันเลยบนรถอ่ะ ผมก็ขับไปได้สักพักหนึ่งเขาก็เสียงซุบซิบซุบซิบเบาๆครับข้างหลัง
ค่ะ
แกบอกว่าเอาเลี้ยวซ้ายเลยลูกเลี้ยวเข้าไปในซอยนี่แหละ พอเลี้ยวเข้าไปในซอยพี่ออมมันเป็นป่ายางครับผม
อืม
ก็เลยป่ายางไปไกลอยู่นะเข้าไปลึกอยู่ ก็เลยป่ายางไปหน่อยนึงจะเป็นบ้านหลังหนึ่งครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่ แกก็บอกว่าถึงแล้วลูก ผมก็เลยถามเอ้าตากับยายนอนนี่เหรอ เขาก็นอนนี่ลูกเอ้าแล้วก็อยู่กันยังไงเนี่ยก็อยู่สองคนตายายนี่แหละ
อืม
แล้วพรุ่งนี้ไปวัดไหมแกว่าดูก่อนวันนี้เดินเหนื่อยปวดขาลูกไม่น่าไม่น่าจะได้ไปบางทีถ้าไหวก็อาจจะไป อ่าไม่เป็นไรถ้าไงเดี๋ยวถ้าไม่ได้ไปผมเอากับข้าวมาฝาก
ค่ะ
พรุ่งเนี้ยผมก็เลยบอกว่าผมจะอยู่ที่วัดนั้นประมาณสามวันครับพี่ออมทำโรงทานสามวันเลย
อืม
จังหวะ ถอยรถครับผมแล้วก็กำลังจะวนรถกลับ ไฟรถผมมันสาดไปโดนบ้านแกบ้านแกไม่มีประตูครับผม
อ้าว
เอาเสื่อครับทำเป็นประตูไม่มีประตูข้างในโล่งเลย
อ๋อ ค่ะ
ข้างฝาบ้านอย่างนี้ก็เป็นบ้านเก่าๆมีมีมีไม้บ้างไม่มีไม้บ้างครับ
อืม
ผมก็โอ้เป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยก็จอดรถครับดึงเบรกมือก็เลยเดินไปถามแกพอเดินมาถามตายายอยู่กันก็อยู่กันอย่างนี้ลูกชาวเขาชาวดอย
ค่ะ
แกบอกผมอย่างนี้เลยชาวเขาชาวดอยอยู่กันอย่างนี้แล้วพากันกินยังไงนอนกันยังไง
อืม
ก็เก็บผักหาปูหาปลาตาก็ไปหาปูหาปลายายก็เก็บผักมาทำน้ำพริกทำอะไรกินธรรมดาคนแก่
ค่ะ
ผมก็เลยอ้าวโอเคโอเคไม่เป็นไรยายเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมเอากับข้าวมาให้นะผมก็เอะใจว่าพี่ออมเพราะว่า
อืม
ไฟฟ้าไม่มีใช้ตะเกียง
ค่ะ
คนสมัยเนี้ยมันต้องมีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วครับถ้ามีป่ายางต้องมีไฟฟ้าเข้าไปถึงแต่บ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้า
อืม
ผมก็ครับผมทีเนี้ยบ้านหลังนั้นมันไม่มีไฟฟ้าปกติถ้าเป็นป่ายางอ่ะมันต้องมีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วแต่หลังนั้นไม่มีใช้ตะเกียงผมก็กลับครับพี่ออมกลับมาก็มาทำโรงทานปกติครับตอนเช้าก็ไม่เจอแกมานะก็ไม่เห็นทั้งคู่ทั้งตาทั้งยายเลยผมก็เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเก้าโมงผมเสร็จโรงทานเดี๋ยวผมไปเอากับข้าวตามโรงทานเยอะ
อืม ค่ะ อืม
ที่ว่าเขามาทำกันเยอะๆก็ใส่ถุงใส่ถุงได้ถุงใหญ่เลยผมก็กะว่าเดี๋ยวเอาไปฝากพอขับรถไปหาแกตาก็เหมือนใช้จอบขุดอยู่หน้าบ้านหรือว่าดายหญ้าอยู่บันไดนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยายก็นั่งเหมือนนั่งเคี้ยวหมากอยู่ในบ้านครับผม
อืม
ผมถามตายายกินข้าวยังแกก็เลยว่ากินแล้วลูกผมเอากับข้าวมาฝากแกว่าโอ้เอามาเยอะแยะเลยผมเลยว่าถ้ากินแล้วเอาไว้กินตอนเย็นก็ได้ของไม่เสียหรอกอากาศมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
อืม
ก็เก็บไว้เลยแกว่าดีๆลูกขอบขอบใจมากเนี่ยผมดูเสื้อผ้าแกไปออกมันไม่ค่อยมีเสื้อผ้านะในราวผ้า
ค่ะ
เสื้อผ้าไม่กี่ตัวผมก็เลยเออเดี๋ยวเข้าไปในเมืองเดี๋ยวจะไปซื้อของเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจอเดี๋ยวกวาดมาให้เรียบเลย
อืม
เพราะว่ายังไงเราก็มาแค่ครั้งเดียวนะครับพี่มันไกลบ้านผมก็เข้าไปในเมืองครับไปเจอเสื้อผ้าคนแก่เป็นชุดขาวชุดลายดอกไม้บ้างแล้วก็รองเท้าแล้วก็มาม่าปลากระป๋องไข่แล้วก็ข้าวสาร
ค่ะ ค่ะ
ซื้อขึ้นหลังรถเต็มเลยครับผมก็กะว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ยไปให้
อืม
พอจังหวะกลับมาครับพี่ออมกลับมาขับรถเลยครับ
ค่ะ
ผมขับรถเลยวันนั้นพอขับเลยมาในวัดปุ๊บก็มาทำนู่นทำนี่ของตัวเองอะครับมันลืมไปเลยแล้วจนค่ำมืดอ้าวชิบหายแล้วแบบนี้
อืม
พอดีลืมก็กลับไปหาแกครับช่วงประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มก็เจอแกนั่งอยู่ตรงชานบ้านครับ
ค่ะ
ก็เอาของไปให้แกก็โอ้ยยายไม่เคยได้อย่างนี้เลยลูกทำไมซื้อมาเยอะแยะจังเลยมีแต่ของดีๆของสวยๆผมก็ปลื้มด้วยนะน้ำตาไหลเลยนะตอนนั้นก็เอออย่างน้อยเขาก็ดีใจที่เราซื้อของให้
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็แบบดีใจเหมือนเขาไม่เคยได้อะครับเดี๋ยว
อืม
อืมเราก็เออยายเก็บไว้เนี่ยพวกเสื้อผ้าพวกขนมบ้างพวกอาหารแห้งบ้างเนี่ยเก็บไว้กินจะได้ไม่ไอ้นี่จะได้ไม่ลำบากก็บอกแกไปเขาพูดกับแกเพราะว่าผมมาเนี่ยผมมาไม่กี่วันเดี๋ยววันมะรืนผมก็กลับแล้ว
ค่ะ อืม
ก็บอกแกดีๆนะครับแกว่าเออถ้าถ้าถ้าจะกลับแวะมาหายายก่อนนะเดี๋ยวยายจะให้ตาไปหาหน่อไม้หาอะไรมาฝากโอ้ยายเก็บไว้เลยถ้าหาได้เอาไปขายให้มันได้เงินพอได้เงินมาแล้วก็เอามาใช้จ่ายเองไม่ต้องมาให้ผมผมหากินได้ของพวกนี้ผมก็บอกแกอย่างนี้เลยครับพี่ออมอ่าแล้วทีเนี้ยผมก็นะลาแกก็กลับบ้านพอกลับมาถึงวัดก็มาทำงานปกติครับผมพอวันตอนเช้าวันที่สามจะกลับแล้วครับขนของขึ้นรถกับทีมงานทีมหนึ่งของผมเขาล่วงหน้าไปก่อนผมกับอีกคนนึงนั่งรถไปด้วยกันก็เลยว่าเออเดี๋ยวแวะไปหายายกันบอกแกเลยคนที่ไปกับผมแวะไปหายายกันเดี๋ยวเอาตังค์มาให้แกสักห้าร้อยหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
พอให้แกได้ซื้อของกินของใช้นะก็พาไปครับแวะเข้าป่ายางรู้สึกว่ารกมากวันนั้นไปตอนกลางวันพี่ออมป่ายางรกแบบผิดปกติเลยก็คือคนที่ไปด้วยเขาจึงถามเลยเอ้าพาไปไหนนี่เราพาไปหาตากับยายบ้านแกอยู่ข้างใน
อืม ค่ะ
แกบอกว่ามันไม่ใช่ทางบ้านคนนะแกบอก
อืม
ทางบ้านคนไม่รกขนาดนี้ป่ายางก็รกหลังป่ายางก็รกพอเข้าไปลึกมากไปเจอครับแต่เป็นบ้านหลังเก่าๆนะพี่ออม
ค่ะ
เหมือนกระต๊อบเล็กๆอ่ะ
อืม
มันไม่มีคนอยู่กระต๊อบนั้นผมก็บอกแกว่าผมเอากับข้าวมาให้ผมเอาเสื้อผ้ามาให้ผมก็เอามาให้บ้านหลังนี้ผมก็คุยกับแกอยู่ดีๆเมื่อคืนก็คุยอยู่ไม่ใช่ว่าไม่คุยก็คุยกับคนที่ไปกับผมคนที่ไปผมว่าเองอ่ะโดนผีหลอกผมเลยว่าไม่ใช่ละถ้าผีหลอกผมต้องรู้สิว่าเป็นผีมันจะมาหลอกอะไรซึ่งหน้าขนาดนี้ขึ้นรถผมด้วยผมซื้อของมาให้เขาก็รับปกติเขาก็ยิ้มปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ทำอะไรทุกอย่างปกติหมดทีนี้เถียงกันครับกับคนที่ไปด้วยแกเลยว่าเอาอย่างนี้ง่ายๆไปถามคนในบ้านไปขับรถมาร้านค้าเลยครับผมมาถามคนที่ร้านค้าไอ้พี่ครับข้างในนี่มีบ้านคนไหมแกบอกว่าไม่มีใครไปอยู่หรอกข้างในมันเฮี้ยน
อืม อืม
เอาแล้วเลยขนลุกเลยเลยนั่งนั่งถามเขาดีๆพี่เอาดีๆข้างในมีสองผัวเมียหนึ่งที่เขาอยู่ผมไปเจอมาแล้วเจอหลายวันแล้วแกบอกว่าคนแก่ไหมผมว่าใช่ครับคนแก่ผมลืมถามชื่อแกผมก็ซื้อของไปให้แกอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เออคนแก่นี่ผู้หญิงตัวผอมๆผู้ชายก็ตัวผอมๆสูงใช่ไหมผมว่าใช่ครับเขาก็เอารูปมาให้ดูพี่
อืม
ใช่สองคนนี้ไหมผมว่าเออใช่ครับสองคนนี้แหละเนี่ยผมว่าจะเอาตังค์มาให้แกผมกำลังจะกลับบ้าน
ค่ะ
เขาบอกว่าไอ้น้องเองนั่งลงทำใจดีๆกินน้ำก่อนแล้วฟังพี่เขาก็บอกว่าสองคนเนี้ยเองอย่าเพิ่งคิดอะไรเมื่อก่อนป่ายางตรงเนี้ยเองเห็นไหมมันจะมีรอยกรีดยางรอยอะไรอะไรอยู่แต่ว่าป่ายางส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำให้มันเตียนนะครับไม่ให้รกแต่ป่ายางนี่รกมากนี่แหละสวนยางแก
อืม ค่ะ
แล้วทีเนี้ยแกจ้างคนสองผัวเมียให้มากรีดยางให้ แต่สองผัวเมียเนี่ยเขาอยากได้ป่ายางเขาป่ายางของตากับยาย ก็เลยฆ่าทิ้ง
อุ๊ย
ฆ่าทิ้งแล้วเอาศพสองตากับยายเนี่ยไปไว้หลังป่ายางเอาไปฝังไว้ครับผม
อืม
เขาบอกเขาบอกผมมาอย่างนี้ก็คือเอาไปฝังไว้หลังป่ายางอันนี้เป็นข่าวด้วยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ค่ะ อา
แล้วทีเนี้ยสองผัวเมียเขาก็กรีดยางเอาของเขาทุกวันทุกวันพอผ่านมาได้ประมาณสักไม่ถึงเดือนครับ วันหนึ่งผัวไปกรีดยางออกไปกรีดประมาณตีหนึ่งครับผม เสียงเดินตามหลังนึกว่าเมียตามมาที่ไหนได้คุณยายถือไอ้ อะไรนะที่เขาใส่ยางพี่ไอ้ถ้วยดำๆอ่ะ เดินตามก้นนะครับผม
ค่ะ
สองผัวเมียก็อยู่ไม่ได้พออยู่ไม่ได้พวกนี้ก็โวยวายมาหาผู้ใหญ่บ้านมาหานู่นหานี่มาจับอ่าแบบไข้จับสั่นนะครับ
อืม
สารภาพเองเลย
ค่ะ
ว่าฆ่าไอ้ตากับยายนี่ทิ้งไปแล้ว เราไปฝังไว้ข้างหลังนั่นแหละหลังป่ายางนั่นแหละ
อืม
แกเล่าให้ผมฟังนี้เลยผมก็เลยว่าพี่เรื่องจริงไหมแกว่าเรื่องจริงไอ้น้อง ไม่เชื่อเองมานี่ แกก็เลยพาผมไปหาผู้ชายคนหนึ่งน่าจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมั้งครับ
ค่ะ
เขาเรียกกันลุงทิศนะ ลุงทิศพาน้องมันไปดูข้างหลังหน่อย น้องบอกว่ามันซื้อของไปให้ตากับยายอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม
แกว่าโอ้ยไม่ไปไม่ไปหรอกใครอยากไปก็ไปเลยทางนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไป ผมก็เลยว่าพี่พาผมไปผมให้ห้าร้อย เขาก็เลยพาไปพี่ ผมก็ให้เขาพาขับรถมอเตอร์ไซค์ นำหน้าผมไปผมก็ขับปิกอัพเข้าไป
ค่ะ
พอขับเข้าไปถึงปุ๊บแกก็บอกว่า เนี่ย ไอ้กระต๊อบหลังที่เองเห็นเนี่ยนั่นแหละคือบ้านเขาเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแต่เขาอยู่หลังป่ายาง
อืม อืม
หลังสวนยางเขาทุกวันเนี่ยสวนยางเขาไม่มีคนกรีดมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
เขาอะเสียไปประมาณสี่ถึงห้าปีแล้ว แล้วเองซื้อของมาไว้ไหน
เออ
ผมก็เลยว่าเออผมเอามานี่แหละบ้านหลังนี้แหละ เองวางตรงไหนเองจำได้ไหมเราจำได้ครับวางไว้ชานบ้านเลย
ค่ะ
ทั้งข้าวสารทั้งอาหารแห้งเองเดินมาดูนี่เขาบอกผมเดินไปพี่ตรงที่เขาขุดศพขึ้นนะพี่ของผมไปกองในนั้นหมดเลย
อ้าว
ทั้งเสื้อผ้าทั้งข้าวทั้งปลากระป๋องไข่มาม่าจำได้หมดเลยพี่ออม
ค่ะ
กองอยู่ตรงนั้นหมดเลย
อืม
ผมก็เลยโอ้พี่ ผมต้องมารดน้ำมนต์ไหมนี่ เขาว่าเองอ่ะควรไปพวกพี่อ่ะชินแล้ว
อื้อฮือ
เขาบอกงี้เลยพี่ออมพวกพี่อ่ะชินแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยบอกโอ้ผมเพิ่งเคยเจอแบบนี้ครั้งแรกนะ
อืม
ผมก็พูดอย่างนี้ผมบอกเขาตรงเลยว่าผมเห็นมาเยอะนะพี่ แต่ผมไม่เคยเจออย่างนี้
ค่ะ
ถึงขั้นผมซื้อของมาให้ยื่นให้กับมือแต่ทำไมของพวกนี้ไปอยู่ในหลุมที่เขาขุดอ่ะ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นหญ้ารกๆอะครับไปอยู่ในหลุมนั้นหมดเลย ทั้งของที่เอามาจากโรงทาน ทั้งพวกเสื้อผ้าอะไรที่ผมซื้อมา ผมหมดเงินเกือบห้าพันผมไม่เสียดายนะพี่ออมวันนั้นนะ
ค่ะ
แต่ผมเสียดายอย่างเดียว นี่แหละเขาเรียกว่าผีหลอก
ว่า อืม
โอ้พอรู้อย่างนี้ก็เออ ก็ขอบคุณเขาที่เขาพาไปดูแล้วก็เลยถามเขาว่าแล้วมีใครทำบุญทำอะไรให้เขาไหม
ค่ะ
พี่แกก็บอกเขาก็ทำให้ประจำแต่ทางเนี้ยทางเส้นเนี้ยใครผ่านไปผ่านมาตอนกลางคืนส่วนใหญ่อะเขาจะโยนเหรียญ
อืม
โยนเหรียญลงข้างทางแล้วขอผ่านทางเพราะว่าไม่อยากให้ยายกวนเพราะว่าจะมีสองผัวเมียคู่นึงเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆพี่ออมขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตอนกลางคืนเห็นเห็นพี่แกบอกมามีสองผัวเมียคู่หนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตอนกลางคืนแล้วไปเจอตากับยายก็เดินจูงแขนกันออกมาจากซอยนั่นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็หันไปพอหันไปปุ๊บเนี้ยตาไม่มีหัว
โอ๊ย
ยายก็ไม่มีหัว
อืม
เดินออกมาจากซอยเขาก็พากันเจออย่างเงี้ยพี่ออมมันจะเป็นเหมือนเหมือนทางนั้นมันจะเฮี้ยนไปเลยอย่างเงี้ยคนก็เลยไม่กล้าเข้ามันก็เลยรกป่ายางนั้นก็ทุกวันนี้ก็ยังรกครับผมไม่แกไม่มีลูกมีหลาน
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าแกมีอยู่ไหมผมก็ไม่รู้แต่ว่ารกมากป่ายางนั้นอ่ะผมก็ว่าแล้วอ่ะมันแปลกๆมันไม่ใช่แปลกไงหรอกสองตายายไปอยู่ในป่าในหลังป่ายางแต่ว่าบ้านหลังนั้นไม่มีไฟ
อืม อืม ค่ะ
ปกติถ้ามีป่ายางมันต้องมีไฟพี่ออม
อืม
พอจบจากตรงนี้ผมก็บอกคนที่ไปผมเลยเรื่องนี้ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังนะอายเขามาไกลก็ไกลมาโดนผีหลอกอีกก็เลยบอกงี้ผมก็เลยพากันกลับบ้านเรื่องก็มีประมาณนี้พี่ออมเรื่องไม่ยาววันนี้
อืม ค่ะ อืม ไปต่างที่ต่างถิ่นเนาะ ไปเจอวิญญาณ แล้วก็เจอ
ใช่ครับ ไป
ไม่ได้เจอแค่นั้น รับเขาขึ้นรถมาด้วย
ใช่ครับรับขึ้นรถมาด้วยแล้วเขาไปส่งด้วยซื้อของไปให้ด้วยแต่ของทั้งหมดที่ผมซื้อให้อยู่ในหลุมที่เขาขุด
โอ้โฮถาม
ตากับยายขึ้นมา
ถามแบบซื่อ ๆ เลย ง่าย ๆ เลย ตายายที่เห็นน่ะค่ะ เหมือนคนปกติเลยไหมคะคุณเต๋า?
ผมเห็นผีมาไม่น้อยนะพี่ออม
อืม
ก็เหมือนปกติเลยนะเหมือนคนเลยก็คนเลยในสายตาผมคือคนผมไม่ได้ได้มองเป็นผี
โอ้ เออ จะไปมอง ถ้ามองเป็นผีเนี่ย คงไม่แบบไปซื้อขงซื้อของมาให้เขา ซื้อเสื้อผ้าอีก
ใช่ครับทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้าแล้วก็ทั้งพวกข้าวสารอาหารที่ผมซื้อมาให้หมดหมดเยอะวันนั้นอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
ผมซื้อมาให้เยอะเลยแล้วก็กะว่าวันกลับบ้านจะเอาเงินไปไว้ให้อีกสักห้าร้อยอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้แกไว้ซื้อของกินของใช้
อืม
แต่พอไปมันเจอแต่บ้านหลังเก่าๆที่ไม่มีไอ้ข้างตรงฝาบ้านไม่มีมีแต่พื้นแล้วก็หลังคาผุๆบ้านหลังไม่ใหญ่หลังเล็กๆครับผม
อืม ค่ะ อ๋อ เนาะ แต่ว่าน่าสงสารอยู่ประโยคหนึ่งที่ตากับยาย ใช่ไหม ที่เขาพูดว่า ไม่เคย ไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้เลย
ใช่ครับก็แสดงว่าไม่มีใครอุทิศหา
โอ้ น่าสงสารจังเลยอะ
ผมก็เอาไปให้
อืม
แบบเอาให้ก็ด้วยความดีใจพี่ออมแล้วก็
ค่ะ
น้ำตาไหลเองนะวันนั้นเหมือนผมบอกน้ำตาไหลเองเนี่ยมันปลื้มมากที่เขาพูดมาอย่างนี้
อืม อืม
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เราเห็นมามันก็ไม่ใช่น้อยๆพี่ออมขนาดไปแม่ฮ่องสอนวันที่ยี่สิบหก
อืม ค่ะ
เดือนที่แล้วไอ้เดือนก่อนที่ผมไปทำโรงทานอยู่ไอ้แม่เสลียง
อืม
ก็เจอพี่ออมแต่ว่าเจอแบบดำๆมาเลยนะคือรู้เลยว่าเห็นมาแต่ไกลเลยแต่ว่าไอ้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เจอได้ได้คล้ายคนมากเหมือนคนทุกอย่างไม่มีอะไรให้แปลกหูแปลกตา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีวิบวับวิบวับเลยครับเดินมาเป้งๆเลยครับผม
อืม ซึ่งออมว่าสิ่งที่คุณเต๋าทำอะค่ะ ด้วยเจตนาดี แล้วออมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณตากับคุณยายได้รับแล้ว
ผมว่าถ้าอยากรับอย่างนั้นทำไมไม่มาเข้าฝันหรือมาบอกก็ได้มันได้อุทิศให้มันจะได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่าพี่ออม
อืม แต่ว่า
ซื้อของไปให้ของก็ยังทิ้งในหลุมอยู่เลยผมก็บอกให้เขาเก็บไปกินอยู่นะไม่มีใครกล้าเอา
ค่ะ อืม คุณ Forget Me Not Earth บอกว่า ผมว่าท่านคงได้กลิ่นบุญจากคุณเต๋าครับ เลยมาให้เห็นในสภาพที่ดีขนาดนั้น ต่างจากคนอื่นที่เจอ
อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะพี่ออมแต่ว่าผมเคยเจอเคสนึงพี่ออม
อืม ค่ะ
คือแบบมาขอบุญแต่มาหลอกด้วย
เออ
เหมือนมาวัดใจก่อน
โอ้โฮ
ก็คือเขารู้ว่าเขารู้ว่าผมกำลังไปทำบุญอยู่ที่หนึ่งครับพี่ออมก็ขับรถไปฮะอยู่ดีๆวิ่งวิ่งสวนหน้ารถผมมาเหมือนเหมือนคนเลย
อืม ค่ะ
วิ่งสวนมาแล้วชนรถชนเข้าผมก็คิดว่าชนคนแต่มันไม่มีเสียงดังปุ๊กชนบุ๊บเข้าอย่างนี้
อืม
พอชนบุ๊บเข้าเกาะอยู่ตรงไอ้กระจกหลังรถผมทีเนี้ย
ค่ะ
ก็ทำหน้าทำตาหลอกล่อเราแลบลิ้นปิ้นตาใส่
โอ้โฮ
อันนั้นอ่ะที่เจอนะพี่ออมแต่ที่ไหนได้พอพอเจอปุ๊บอย่างเงี้ยวันวันจะกลับมา มามากราบกราบเราพี่
อืม
เรานั่งอยู่ในรถเขาก็มากราบกราบตรงถนนจำได้เลยว่าคนเดิมโอ้ยมึงมาขอมึงทำไมไม่มาดีๆ
ค่ะ อย่าลืมนะว่า ถ้าเกิดวันนั้นเกิดช็อกขึ้นมา เป็นอะไรไปขึ้นมา บุญก็ไม่ได้ด้วย แถมได้บาปด้วยนะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับผมเขาหลอกเขาเคยจิตสุดท้ายอยู่เส้นไหนมันก็อยู่ตรงนั้นตลอดพี่ออม
อืม มา ล เออแต่ว่า
เหมือนจิตสุดท้ายผูกอยู่กับลูกก็อยู่กับลูก
อืม แต่ แต่สิ่งที่เคยได้ยินบางที คือด้วยความที่บุญเขาอาจจะน้อย เขาไม่สามารถแสดงออกในรูปลักษณ์ที่ดีได้
กรรมบังคับครับพี่ออม
ค่ะ
ก็กรรมบังคับให้เขาบางตัวมาพูดไม่ได้บางตัวมาแบบหน้าเสียมาเลยบางตัวมาแบบเทพบุตรก็มีแต่เป็นผีคือแล้วมันแล้วแต่กรรมเขาบังคับแล้วก็มันขึ้นอยู่กับจิตสุดท้ายเขาด้วยว่าเขาจะคิดอกุศลหรือว่าเป็นบุญกุศลตอนก่อนที่เขาจะตาย
อืม อืม ค่ะ เออ
ตามที่ผมรู้มานะ
อืม เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ คุณเต๋าเดินทางไปมาหลายจังหวัดแล้ว แล้วก็จุดประสงค์ดีหมดเลย ไปทำบุญ ออมเชื่อว่าดวงวิญญาณเขาก็สัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ ก็เลยอยากจะมาขอบุญนั่นแหละ เจตนา
เนี่ยผมเนี่ยผมก็ยังลุ้นอยู่เนี่ยอย่าห้อยขาอยู่ปลายเมมให้ผมเห็นนะเนี่ย
อุ๊ย
<laughs> นั่งอยู่หน้าเมมเลย
พรุ่งนี้
ว่าผมนอนข้างบนไงก็ปูเสื่อหน้าหน้าประตู
อืม เขาก็มารอเลยแหละ
อ๋อมาเลยครับผมต้อนรับขับสู้อย่างดีเลย
เออ อื้อฮือ ยอม ยอมใจคุณเต๋าจริง ๆ นะ แค่
ถ้าใครเห็นเห็นเฟซผมอ่ะจะเห็นนะว่าผมโพสต์รูปอยู่หน้าเมมจริง
ค่ะ อืม เป็นที่ประจำของเขาแหละ
โอ้ชอบมากพี่ออมเพราะว่ามันเงียบไม่มีใครมายุ่งด้วยกับเรา
อ๋อ
เวลานอนอย่างเงี้ยเขามีคนกล้าเดินเข้ามาใกล้พี่ออม
ค่ะ
เทคนิคเลยใครนอนวัดที่ไปนอนเมมเชื่อผม
เหรอ?
สบายใจเลย
โอ้โฮ
ไม่มีคนกวน
อืม คนไม่กวนอะ อย่างอื่นมากวนแทนอะออมว่า
มาเถอะพี่จับยัดเข้าเตาเผารอบสองเลย
เออ นั่น เป็นไงล่ะ เจอถูกคนเสียด้วย นะ คุณเต๋ามีช่องทางฝากอะไรอัปเดต เชิญได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมถ้าต้องการติดตามผมก็คือ Facebook ผมนาคน้อยเล่นน้ำครับนาคขอควายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
รูปโปรไฟล์จะเป็นรูปผมนั่งคู่กับพระครูประหลัดสมบูรณ์ครับผม
ค่ะ
ก็แล้วก็ TikTok ครับผม ที เอ โอ เก้าสี่ตัวนะครับผมเข้าไปติดตามได้เลยหรือว่าใครจะติดต่องานโรงทานติดต่อผมมาได้หรือว่าพรุ่งนี้ใครสะดวกมาที่วัดสำราญนิเวศพระอารามหลวงจังหวัดอำนาจเจริญครับผมเป็นงานบวช
ค่ะ
สามเณรแล้วก็บวชพระแล้วก็บวชชีก็มีพี่ๆอยู่หลายคนอยู่ครับทักเข้ามาขอเป็นเจ้าภาพบวช
อืม ค่ะ โอ้สาธุ
ผมก็จัดแจงให้เรียบร้อยหลายท่านอยู่ครับผมก็บวชเป็นสามเณรน้อย
ค่ะ ถามแบบ โอ้ สาธุมาก ๆ เลย คุณเต๋าคะ แล้วหน้าเฟซบุ๊กเนี่ยมี
ครับผม
มีบอกรายละเอียดพวกช่องทางการทำบุญด้วยหรือเปล่าเอ่ย เวลาไปรำโรงทานแต่ละที่
ผมจะโพสต์ลงหน้าเฟซครับผมส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้บัญชีของพระพระอาจารย์ครับผมเพราะว่าพระอาจารย์แกจะแจ้งมาว่าไปทางนั้นทางนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้เปิดให้เปิดรับได้เลยแต่ว่าใช้บัญชีของพระอาจารย์โดยตรงครับแต่ว่าบางทีถ้าผมไปเองก็จะเป็นของผม
ค่ะ
คือผมจะโพสต์ลงเลยแล้วก็เวลาผมไปผมจะแจ้งรายละเอียดครับผมแล้วก็จะขอชื่อนามสกุลของทุกคนที่เขาร่วมบุญด้วยเพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่ได้โพสต์หน้าเฟซแต่ผมอาจจะเขียนลงแผ่นทองยัดไว้ใต้ฐานพระให้เขาเป็นไปได้นะครับหลายคนนะผมทำแต่ผมไม่ได้บอก
ค่ะ อืม ค่ะ
งานหล่อพระอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไปถวายทองคำถวายอะไรแล้วแต่งานครับผมเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าจะติดตามผมก็คือวันที่แปดเมษายนนี้จะไปที่จังหวัดเลยนะครับผม
อืม ค่ะ
วัดหลวงปู่สมศรี
อืม
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เป็นวันเกิดผมแต่ว่าจะจัดเป็นวันที่ยี่สิบห้าคือแจกข้าวกล่อง หนึ่งพัน กล่องที่โรงพยาบาลศูนย์อุดร
ค่ะ
ก็คือสองวันนี้คือชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่งานวันอื่นยังไม่รู้ครับผมเพราะว่าต้องเคลียร์งานตัวนี้ให้เสร็จก่อนเพราะว่าผมไม่ไม่ได้เปิดร้านมาสองเดือนแล้วครับพี่ออมร้านก๋วยเตี๋ยวผม
อืม โอ้โฮ ตระเวน
สองเดือนแล้ว
ออกโรงทานแล้วก็ทำบุญอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็นี่แหละ
นะยังไงก็ไปติดตามต่อกันได้นะคะว่า เอ่อ เดือนนี้คุณเต๋าจะไปทำบุญที่ไหนกันบ้าง เผื่อใครอยากร่วมบุญ วันนี้คุณเต๋าเรียกว่าเป็นสะพานบุญให้พวกเราอีกหนึ่งช่องทางแล้วกัน แล้วก็ต้องบอกแบบนี้คุณเต๋า ถ้าเกิดคุณเต๋ายังไม่นอน เดี๋ยวช่วงท้าย เผื่อว่าคุณเต๋านอนอยู่หน้าเมรุแล้วจะเหงา ใกล้วันเกิดเดือนนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้วงของเราเนี่ย ร้อง Happy Birthday ให้เป็นเพื่อนกันในคืนนี้เอาไหม?
เอาเป็นวันเกิดผมก็ได้ครับวันนี้
เออ
ยังไม่สะดวกเผื่อเผื่อมีคนอื่นมาลองด้วย
อุ๊ย
มันจะบันเทิง
โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวใกล้ ๆ คุณเต๋า เผื่อว่ามีโอกาสได้ ได้ฟังเรื่องจากคุณเต๋าอีก คุณเต๋าทวงด้วยนะ บอกได้เลย
ได้ครับผม
นะคะ
วันเกิดผมก็วันที่ยี่สิบสี่เมษาอาจจะไม่แจกของที่หน้าเฟซผมนะครับผมเป็นของมงคลจากผมนี่แหละ
ได้เลย ค่ะ
ก็จะเป็นน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับสักหนึ่งร้อยองค์มั้งครับผมเดี๋ยวผมจะแจกวันเกิดผม
อืม ได้เลย ได้เลยค่ะคุณเต๋า ออมเชื่อว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราน่าจะได้ ได้ ได้คุยกันก่อนแหละ ก่อนวันเกิดเนาะ
ครับผม
ได้เลยค่ะคุณเต๋าขา ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดี แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ
ผม
ขอบคุณมาก ๆ เลยที่วันนี้มาเล่าเรื่องให้กับพวกเราฟังกัน
ครับผมผมก็คิดว่าผมน่าจะฝันดีหรืออาจจะไม่ได้นอน <laughs> เพราะว่าลมมันแปลกๆมันมันมันเหม็นกระดูกแฮอ่าแบบ
เดี๋ยวก็รู้ นะ ได้เลยค่ะ อืม
แรงมากยอม
อืม
อืมกลิ่นมันแรง
เอาล่ะ ก็ถ้าเกิดรับบุญก็อย่ากวนกันเยอะแล้วกันเนาะ แต่ใช้คำนี้แล้วกัน ได้เลยคุณเต๋าขา
อืม
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผมพี่ออมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน